สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมอบอยเคลียร์ชัด Channel นะครับ ครั้งนี้ฮะกลับมาอัปเดตดวงชะตากับการพยากรณ์ทั้ง สิบสอง ราศีนะครับ เพื่อเช็คดวงล่วงหน้า ว่าราศีไหนดวงดี ราศีไหนดวงเด่น และราศีไหนต้องเตือนกันบ้างนะครับ แบบเน้นๆแบบเจาะลึกให้ชัดเจนกันไปเลยนะฮะ แล้วเรานะครับมาพบกันเป็นประจำทุกๆเดือนนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆชาว YouTube นะครับ กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆกับการพยากรณ์ ของหมอบอยเคลียร์ชัดนะครับ เชิญติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยครับ มารับชมรับฟังกันทำนายได้นะครับ ประจำเดือนมีนาคมของคนราศีมิถุนหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายนถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคม หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีมิถุน ที่ผ่านมาครับ มีแต่เรื่องโชคร้าย โชคไม่เข้าข้าง เจ็บป่วยจิตตกเบื่อท้อแท้ใจกับชีวิต คนราศีมิถุนครับ คนบางคนถึงขั้นเรียกว่าอยากอยู่เฉยๆ เก็บตัวไม่อยากทำอะไรเลย ไม่อยากเจอใครเลย แหมเขาเรียกว่าช่วงนี้ครับเรียกว้าเหวนะฮะ อยากอยู่สันโดษครับ แต่พอหลังวันที่ เก้า มีนาคมนี้แหละครับ ดวงเริ่มฟื้นตัว เพราะดาวประจำตัวคือดาววาสนาของคนราศีมิถุนก็คือดาวพุธครับ ได้โคจรย้ายจากมุมอับเข้าสู่มุมสว่าง อยู่ในเรือนสุภะ ดวงเปลี่ยนและที่สำคัญครับ ยังโคจรเดินหน้าเร็ว ดวงดาวส่งสัญญาณมาว่าช่วงนี้คนราศีมิถุนจะเริ่มมีอะไรดีๆ สิ่งดีๆ สิ่งใหม่ๆจะเกิดขึ้น ขยันคล่องตัวว่องไวสติปัญญาเป็นเลิศไอเดียแล่นครับ จะมีชื่อเสียงโด่งดังจากสังคมคนหมู่มาก ผู้หลักผู้ใหญ่เกื้อกูลดีครับ ดวงชะตามีเกณฑ์จะทำอะไรจากไกลๆจะสำเร็จ นะครับ พร้อมนะฮะเริ่มสิ่งใหม่จะส่งผลดีก้าวหน้าเติบโตครับ กว่าที่เป็น อยู่นะครับ เรียกว่าดวงนี่ จะพลิกฟื้นชะตาในช่วง เดือนมีนาคมนี้ครับ การงานครับ จังหวะดวงดาวการงานยังส่งผลในเรื่องของ เรียกว่าต้องช่วยเคลียร์ช่วยแก้ปัญหางานยุ่งๆงานยากๆ ช่วงนี้ครับ คนราศีมิถุนรับหมดฮะ เป็นจังหวะดวงที่อาจจะต้องเหนื่อยพอสมควรครับ แต่เหนื่อยแล้วคุ้มเหนื่อยแล้วดี เพราะดาวการงานของคนราศีมิถุนก็คือดาวพฤหัสบดีครับ จะโคจรย้ายไปในองศาที่ดีทำให้หน้าที่การงานจะประสบความสำเร็จมีเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือจะได้รับการโปรโมท เรียกว่าทิศทาง ในเรื่องของการงาน ใหม่ๆการงานที่จะมีโครงการดีๆในเดือนมีนาคมนี้นะครับจะผ่านไปได้ด้วยดีแต่ต้องอดทนครับผ่านไปให้ได้ นะครับดวงคนราศีมิถุนครับเดือนนี้ฮะดวงมีเกณฑ์ด้วยนะครับเกี่ยวกับการย้ายงานเปลี่ยนงานออกจากงานเพราะว่าเราอดทนไม่เพียงพอครับ การเงินครับยังเรียกว่ายังมีโชคฮะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองช่วงนี้ครับปากพารวยรูปกายดูดซับดวงมีเสน่ห์ครับสามารถดึงดูดเรียกว่าเงินทองเข้ามาได้ครับเกณฑ์การเงินช่วงนี้ถือว่าดีฮะมีโปรเจกต์มีงานจะมีโชคกับบุตรบริวารมีลาภนะฮะจากการจับฉลากชิงทุนลุ้นรางวัลนะฮะเรียกว่าดวงการเงินปังมากครับในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะครับ ด้านความรักฮะเป็นความรักที่เหมาะกับชาวต่างชาติหรือคนที่มีตำหนิมีรอยแผลที่ผ่านการมีชีวิตหรือมีครอบครัวมาแล้ว คนมีคู่ครับ เรียกว่าถือว่าดีนะฮะยังเกื้อกูลสนับสนุนส่งเสริมดวงมีเกณฑ์ครับที่จะเดินทางไกลครับไปเที่ยวไปพักร้อนนะฮะหรือไปสวีทฮันนีมูนกันแหมน่าอิจฉาครับคนราศีมิถุนในเรื่องความรักในช่วงเดือนมีนาคมนี้ครับ เลขเด่นเลขมงคลของคนราศีมิถุนประจำเดือนมีนาคมนี้ก็คือเลขหกและก็เลขสามครับ พอมีเวลานะครับหาโอกาสสักการะครับพระปางอุ้มบาทนะฮะ เพื่อเป็นมงคลเสริมดวงนะครับ ที่หลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะฮะแล้วก็ทำบุญเสริมนะครับก็คือบริจาคครับ เกี่ยวข้องอ่าเกี่ยวข้องกับเรื่อง การศึกษาอุปกรณ์การเรียนนะครับหรือหนังสือสวดมนต์นะครับก็จะยิ่งดีนะครับเป็นมงคลกับ คนราศีมิถุนเองครับ เป็นไงกันบ้างครับกับการพยากรณ์ประจำเดือนมีนาคมนี้ของคนราศีมิถุนครับหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีมิถุนนะครับ ถ้าชื่นชอบกันนะครับก็อย่าลืมนะฮะเหมือนเดิมครับกดกระดิ่งกด subscribe นะครับกดติดตามกดแชร์เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆกับ ช่องหมอบอย Channel นี้นะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามผลงานนะครับขอบคุณมากๆครับกับการรับฟังรับชมคลิปนี้นะครับแล้วโอกาสหน้ามาพบกันใหม่ครับ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ